ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับเรามาถึงพระธรรมเล่มใหม่นะครับเอเฟซัสพี่น้องครับเราจะมาศึกษาพระธรรมเอเฟซัสร่วมกันนะครับในเช้าวันนี้ในหัวข้อ ในพระคริสต์ชีวิตมีครบทุกสิ่ง ในพระคริสต์ชีวิตมีครบทุกสิ่งนะครับคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เขาจะ มีอะไรบ้างในชีวิตเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับ เป็นอีกพระธรรมหนึ่งที่ พระเจ้าทรงบันทึกถ้อยคำของพระองค์มาถึงพวกเรานะครับพระธรรมเอเฟซัสมีจุดประสงค์เพื่อ เสริมกำลังผู้เชื่อ ในคริสตจักรเอเฟซัสนะครับให้มั่นคงขึ้นในความเชื่อ คริสเตียน นะ ให้ให้มั่นคงขึ้นในความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับพวกเขา มี อาจารย์เปาโลต้องการให้พวกเขา มีคุณลักษณะและก็จุดมุ่งหมาย เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า แล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้าได้ให้เราเห็นภาพของ แบบแปลนของคริสตจักรนะครับ คุณลักษณะและก็จุดมุ่งหมายของคริสตจักรที่ เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ นะครับอาจารย์เปาโลเขียน ใน ประมาณในช่วงปีคศหกสิบ หกสิบสองประมาณนั้นนะครับในขณะที่อาจารย์เปาโลเนี่ยถูกจำคุกอยู่ที่กรุงโรมนะครับ เบื้องหลังของ จดหมายฉบับนี้หนังสือฉบับนี้เขียนขึ้นเพื่อ เพื่อเสริมกำลังความเชื่อ ให้กับพี่น้องในคริสตจักรไม่ได้เป็นการโต้แย้งคำสอนเท็จหรือปัญหาใดๆในคริสตจักร แต่เป็นจดหมายที่เสริมกำลังความเชื่อให้กับพี่น้องในคริสตจักรในแถบเอเฟซัส เปาโลใช้เวลากว่าสามปีกับคริสตจักรเอเฟซัสซึ่งเป็นผล ให้เปาโลใกล้ชิดกับคริสตจักรนี้มากนะครับเปาโลพบกับผู้ปกครอง ครั้งสุดท้ายนะครับใน เมืองมิเลทัสนะครับในกิจการบทที่ยี่สิบเนี่ยซึ่งเป็น ภาพที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกเพราะเปาโลกำลังจะจากพวกเขา ไปนะครับ พบกับพวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็จากลา เปาโลอาจจะมุ่งหมายให้จดหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นจดหมายเวียนก็ได้นะครับกับหลายๆคริสตจักรที่ อยู่ใน เครือข่ายอยู่ในการประกาศของจันเปาโลในแถบนั้นนะครับเพื่อที่จะอ่านนะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์ ในต้นฉบับเก่าๆหลายฉบับก็ไม่ได้เขียนไม่ได้มีข้อความว่า เพื่อ เมืองเอเฟซัสนะครับ ลักษณะพิเศษนะครับ เปาโลเสนอภาพของคริสตจักรคือพระกายพระวิหาร ของล้ำลึกตัวตนใหม่เจ้าสาวและทหารนะครับจดหมายฝากฉบับนี้อาจจะเป็นจดหมายที่ ส่งไปให้กับหลายๆคริสตจักรเลยในยุคแรกนะครับเป็นหนังสือที่ให้แบบแปลน พิมพ์เขียวของคริสตจักรว่าคริสตจักรที่แท้จริง ของพระเจ้านั้น ควรจะมีลักษณะแล้วก็จุดประสงค์อย่างไรนะครับมีโครงสร้างของเนื้อเรื่อง สอง สองช่วงสองโครงสร้างนะครับนั่นคือ เรามาดูที่สไลด์โครงสร้างนะมีไหมอ่ะ เลยละ โอ้ไม่มีนะ ขออภัยนะครับ คือ โครงสร้างหลักคำสอนนะครับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระคริสต์นะครับบทที่หนึ่งจนถึงบทที่สาม แล้วก็ หลักปฏิบัตินะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระกายของพระคริสต์ตั้งแต่บทที่สี่จนถึงบทที่หกนะครับมีทั้งหมดหกบทนะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับว่าพระธรรมเอเฟซัส บทที่หนึ่งได้พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่ง เปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้าเรียนบรรดาธรรมิกชนที่ซื่อสัตย์ในพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่ที่เมืองเอเฟซัสนะคำว่าเอเฟซัสนี่ใน ต้นฉบับเก่าแก่บางฉบับนะก็ไม่ได้มีนะแสดงว่า จดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายที่เขียนถึงหลายๆคริสตจักรในเวลานั้นนะครับขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้ประทานพรฝ่ายวิญญาณทุกอย่าง แก่เราในสวรรคสถาน โดยพระคริสต์ ผู้ประทานพรฝ่ายวิญญาณทุกอย่าง ครบถ้วนทุกประการไม่ขาด สักประการเดียว ทุกพระพรพระเจ้าประทานให้กับคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับ พี่น้องครับ ข้อที่สี่นะครับดังเช่นในพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนสร้างโลกเพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้า พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระองค์ด้วยทางพระเยซูคริสต์ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ พี่น้องครับในพระเยซูคริสต์นั้นพระเจ้าทรงเลือกเรา เลือกเราแล้วก่อนสร้างโลกเรา เอ่อ ถูกเลือกก่อนที่จะสร้างสรรพสิ่งใดๆในโลกนี้ พี่น้องครับ เพื่อให้เป็นคนที่บริสุทธิ์เพื่อให้เป็นคนที่ไม่มีตำหนิในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นคนที่บริสุทธิ์ทุกด้านทุกประการ พระองค์ทรงกำหนดให้เราเป็นลูกของพระองค์ ให้เราเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ทรงเลือกและพระองค์ทรงกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับสิ่งที่ เป็นคำถามในเวลานี้ก็คือว่า ผมได้เลือกพระเจ้าหรือเปล่าเมื่อพระเจ้าเลือกผมผมเลือกพระองค์หรือเปล่าผมเลือกที่จะอยู่ในความบริสุทธิ์ของพระองค์หรือเปล่าพระองค์ผมเลือกที่จะอยู่ในพระประสงค์อยู่ในพระทัยของพระองค์หรือเปล่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับพระเจ้าเลือกเราพระเจ้าไม่ได้บังคับควบคุมแล้วก็ กักขังเราแต่พระองค์ทรงให้อิสระกับเราเมื่อพระองค์ทรงเลือกเราพระองค์ยังให้อิสระภาพเราในการเลือกฉะนั้นเราต้องเลือก พระองค์เอเมนนะครับเราจะต้องเลือกเป็นคนที่บริสุทธิ์เป็นคนที่อยู่ในน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ พระเจ้าทรงเลือกเราแต่ที่สำคัญเราต้องเลือกแผนการของพระองค์ไม่ใช่เลือกตามตามอำเภอใจของเราไม่ใช่เลือกทำตามโลกหรือสิ่งที่เป็นของโลกเป็นค่านิยมของโลก แต่เราต้องเลือก น้ำพระทัยของพระองค์เราจะต้องเลือกเป็นลูกของพระองค์ไม่ใช่เป็นลูกของ ซาตานวิญญาณชั่ว เราจะต้องเลือกในแผนการของพระองค์ไม่ใช่แผนการของมนุษย์ ในข้อที่ หกนะ เพื่อเป็นที่ยกย่องพระคุณอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ที่ทรงให้แก่เราเปล่าๆในพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงรัก ทั้งหลายทั้งปวงเรามีชีวิตอยู่เพื่อ ถวายพระเกียรติยกย่อง ความ รุ่งโรจน์ของพระองค์พระคุณของพระองค์ ข้อที่เจ็ดในพระเยซู เราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้า ในพระเยซูคริสต์เราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์นี่คือพระคุณที่ ไม่มี พระคุณใดๆเทียบเท่าเป็นพระคุณที่อุดมครบถ้วน เราได้รับการยกโทษ เราละเมิด เราทำผิดพระเจ้าทรงยกโทษปลด โทษให้กับเราทั้งสิ้นปลดหนี้บาปให้กับเราทั้งหมด ซึ่งประทานแก่เราอย่างเหลือล้นโดยสติปัญญาและความเข้าใจทุกอย่าง พระเจ้าโปรดให้เรารู้ความล้ำลึกแห่งพระประสงค์ของพระองค์ตามความชอบ พระทัยของพระองค์ที่พระองค์ดำริไว้แล้วในพระเยซูคริสต์ ทรงประสงค์ที่จะทำให้แผนงานสำเร็จเมื่อเวลาครบบริบูรณ์แล้วคือที่จะทรงรวบรวมทุกสิ่งทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกในให้อยู่ในพระเยซูคริสต์ ทั้งหมดอยู่ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าต้องการให้เรารู้แผนการพระประสงค์ของพระองค์ก็โดยการมาอยู่ในพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงประสงค์ให้เราได้ รู้ว่าความคิดของพระองค์ เป็นอย่างไรก็โดยที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าแผนการของพระองค์เป็นอย่างไรก็โดยการที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์ไม่ว่าแผนการในแผ่นดินสวรรค์หรือในแผ่นดินโลกใบนี้เป็นอย่างไรก็อยู่ในพระเยซูคริสต์และข้อที่สิบเอ็ดนะครับและในพระคริสต์นั้นเราได้รับการทรงเลือกด้วยคือถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตามเจตนารมณ์ของพระเจ้า ผู้ทรงทำกิจอยู่อย่าง ขออภัยทำกิจทุกอย่างตามพระดำริแห่พระทัยของพระองค์ เพื่อเราผู้มีความหวังในพระคริสต์ ก่อนผู้อื่นจะอยู่เพื่อยกย่องพระเกียรติของพระองค์ ในพระคริสต์ท่านทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นด้วยคือเมื่อพวกท่านได้ยินสัจจ วาทะคือข่าวประเสริฐ เรื่องความรอดของท่านและวางใจในพระองค์แล้วพวกท่านก็ได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้ นะครับ เรามีความหวังอยู่ในพระเยซูคริสต์ เราได้ ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อยกย่องถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าในพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรง ให้เรา ได้รับการประทับด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราได้เชื่อในข่าวประเสริฐ เรารับ ข่าวประเสริฐเราได้ยินความจริงนี้ คือข่าวประเสริฐเราก็รับ เมื่อเรารับ พระเจ้าก็ประทับ ตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นตราประทับพระวิญญาณข้อที่สิบสี่พระวิญญาณนั้นเป็นมัดจำในการรับมรดกของเราจนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่เพื่อเป็นการยกย่องพระเกียรติของพระองค์ เพราะเหตุนี้เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเกี่ยวกับความเชื่อของพวกท่านในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าและความรักของ ท่านต่อ ธรรมิกชนทั้งหมดข้าพเจ้าจึงขอบพระคุณเพราะท่านทั้งหลายไม่หยุดเลยเมื่อระลึกถึงท่านในคำอธิษฐานของข้าพเจ้า พี่น้องครับ เมื่อเราได้ คิดถึงเพื่อนพี่น้องของเราในความเชื่อพี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าไหมครับที่พี่น้องของเราอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วก็ มีชีวิตอยู่ในความหวังมีชีวิตอยู่ใน แผนการและพระประสงค์ของพระองค์ เป็นผู้ที่ได้รับเลือกที่พระเจ้าทรงเลือกแล้วก็ทรงกำหนดให้อยู่ในแผนการใน น้ำพระทัยของพระองค์รู้ถึง ความคิดของพระเจ้ารู้ถึง แผนงานและเป้าหมายของพระองค์พี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่มีผู้คนเข้ามาถึงข่าวประเสริฐมาถึงความจริงเอเมนไหมครับแล้วก็เมื่อเรา เห็นถึงความเชื่อของพี่น้องโอ้โหมันคือสันติสุขมันคือคือความชื่นชมยินดีในเวลานี้คริสเตียนไทยลุกขึ้นมาอธิษฐานลุกขึ้นมารับใช้ลุกขึ้นมาประกาศโอ้โหนี่คือสิ่งที่ เป็น สัญญาณที่พระเจ้ากำลังจะพลิกฟื้นคริสตจักรเพื่อที่จะ เพื่อคริสตจักรจะนำการพลิกฟื้นเนี่ยไปถึงประเทศไทยบ้านเมืองของเรา ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้เราได้อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันให้มากๆขอให้เราได้ ระลึกถึงกันและกันด้วยคำอธิษฐานทุกครั้งนะครับ เหมือนจันเปาโลเนาะข้อที่สิบเจ็ดนะครับจันเปาโลอธิษฐานอย่างไรนะครับข้าพเจ้าอธิษฐานว่าขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคือพระบิดาผู้ทรงพระสิริทรงให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาและการสำแดงเพื่อท่านจะรู้จักพระองค์พี่น้องครับนี่ขอให้เป็นคำอธิษฐานของเราที่อธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อกันและกันนะเผื่อผู้รับใช้พระเจ้าเผื่อพี่น้องผู้เชื่อที่อยู่ในสายสัมพันธ์ที่เรารู้จักแล้วก็เราไม่ได้รู้จักขอให้มีจิตใจที่เต็มไปด้วยสติปัญญา แล้วก็รู้จักการสำแดง ของพระเจ้าเพื่อที่จะได้รู้จักกับพระเจ้าองค์นี้ว่าเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับข้อที่สิบแปดนะเป็นคำอธิษฐานของยันเปาโลขอให้ตาใจของพวกท่านสว่างขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่านในการทรงเรียกพวกท่านนั้นและรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงไรพี่น้องขอให้ตาใจของเราสว่างขึ้นเอเมนไหมครับขอให้เราได้เห็นถึงความหวังที่พระเจ้าประทานให้กับเราว่ามันมีอนาคตมันมีเป้าหมายมันมีความหวัง มากอย่างไรนะครับที่พระองค์ทรงเรียกเราพระองค์ไม่ได้เรียกเราโดยที่ไม่มีแผนไม่มีเป้าหมายไม่มีความหวัง พระเจ้าไม่ได้เรียกเราไม่มาอยู่ในความสิ้นหวังเอเมนนะครับพระเจ้าเรียกเราให้มาอยู่ในความหวังแล้วก็มรดกที่พระเจ้าจะเตรียม บำนาญบำเหน็จหรือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราเตรียมให้กับเราเนี่ยโอ้โหไม่สามารถที่จะเทียบได้เลยว่ามันบริบูรณ์แค่ไหนนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบเก้าพี่น้องครับ และรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากมายเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้นเป็นฤทธิ์เดชเดียวกับการทำกิจอันทรงอานุภาพและทรงพลังของพระเจ้า โอ้อธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้ผู้เชื่อทุกคนเนี่ยจะได้รู้ว่าฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฤทธิ์เดชของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่แค่ไหนมีอานุภาพมีพลังแค่ไหนพี่น้องครับข้อที่ยี่สิบบอกว่าซึ่งทรงทำให้ฤทธานุภาพเนี่ยซึ่งเป็นฤทธานุภาพที่ทำให้พระคริสต์เมื่อทรงทำให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตายและทรงให้ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถานเป็นฤทธิ์เดชเดียวกันที่ทำให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมา เป็นฤทธิ์เดชเดียวกันนี้ เป็นฤทธิ์เดชที่อยู่กับเราเป็นฤทธิ์เดชที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราเป็นฤทธิ์เดชที่สูงส่งข้อที่ยี่สิบเอ็ดสูงส่งเหนือกว่าทุกพูดผีที่ครอบครองทุกพูดผีที่มีอำนาจทุกพูดผีที่มีฤทธิ์เดชและทุกพูดผีที่ปกครองและเหนือกว่านามทั้งหมดที่ถูกกล่าวถึงไม่เพียงในยุคนี้เท่านั้นแต่ในยุคที่จะมาถึงด้วย พระเจ้าปราบพระเจ้าทรงปรับทุกสิ่งลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์และประทานพระคริสต์แก่คริสตจักรให้เป็นเจ้านายเหนือทุกๆสิ่งคริสตจักรเป็นพระกายของพระคริสต์ซึ่งเป็นความบริบูรณ์ของพระองค์ผู้ทรงเติมทุกอย่าง ในทุกแห่งให้เต็มบริบูรณ์พี่น้องครับ ให้เราได้รู้ว่าฤทธานุภาพที่ พระเจ้าให้กับเรา ฤทธานุภาพนั้นเป็นฤทธานุภาพเดียวกับที่พระองค์ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย เป็นฤทธานุภาพที่มี ฤทธิเดชเหนือกว่าพูดผีที่ครอบครองทุกพูดผีปีศาจวิญญาณชั่วทั้งหลายที่รบกวนที่รังควานทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าบอกว่าฤทธานุภาพนั้นอยู่กับผู้เชื่ออยู่กับเราทุกคน อยู่กับพี่น้อง ในการใช้ชีวิตในการอยู่ในที่หนึ่งที่ใดหรือทุกที่ทุกแห่งที่เราอาศัยอยู่ฤทธานุภาพนั้นอยู่ด้วยกับเรา พี่น้องครับ เป็นฤทธานุภาพที่อยู่กับผู้เชื่อเพื่อที่จะให้ผู้เชื่อรวมกันถึงเป็นคริสตจักรนั้นคริสตจักรจะมีสิทธิอำนาจจะมีฤทธิเดชของพระเจ้าเหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกปรับให้อยู่ภายใต้พระบาทของพระเยซูคริสต์ ประทานพระเยซูคริสต์ให้แก่คริสตจักรพระเยซูเป็น ศีรษะของคริสตจักร และคริสตจักรก็เป็น ชุมชนผู้เชื่อที่มีสิทธิอำนาจ เหนือทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นขอพระเจ้านำเรานะครับพี่น้องเราเป็นผู้เชื่อเราอยู่ในพระกายของพระเยซูคริสต์เราเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในพระกายนี้ ฤทธิ์เดชของพระเจ้าอยู่กับเรา มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำพี่น้องครับ คำถามแรกที่ชวนพี่น้องได้คิดนั่นคือ พระเจ้าทรงเลือกคุณแล้วคุณเลือกพระองค์หรือไม่อย่างไร ทุก ทุกขณะในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเรากำลัง เลือกอยู่ ตื่นเช้ามาเราเลือกที่จะ ทำตามอำเภอใจหรือเราเลือกที่จะอ่านพระคำของพระเจ้า เราเลือกที่จะอธิษฐานหรือเราเลือกที่จะทำตามกำลังของตัวเอง เมื่อเราเจอกับสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ใดที่มาถึงชีวิตของเรา มันมีอยู่สองทางก็คือเราเลือกทางที่ อยู่ในแผนการของพระเจ้าหรือว่าเราเลือก ตามทางที่เราคิดว่ามันถูกมันใช่ด้วยตัวของเราเอง พี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่เรามีเครือข่ายในเวลานี้ที่มาอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันทุกเช้าก่อนที่เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราเลือกที่จะเข้ามาหาพระเจ้าแล้วก็พึ่งพระเจ้าเอเมนไหมครับนี่คือการเลือกของเราพระเจ้าทรงเลือกเราแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเลือกพระองค์ไหม พระองค์ทรงจัดเตรียมแผนการและพระประสงค์ของพระองค์ให้กับเราในแต่ละวันเราเลือกที่จะดูว่าพระเจ้าประสงค์ให้เรามีชีวิตอย่างไรในแต่ละวันหรือเปล่า แล้วเราเลือกที่จะทำตามวิธีการของพระองค์หรือวิธีการของมนุษย์นี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาคิดตลอดเวลาเสมอนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับในแต่ละ วินาทีแต่ละ การก้าวเดินการตัดสินใจเนี่ยอธิษฐานต่อพระเจ้าขอให้พระองค์ทรงนำเราถามคำถาม ทุกครั้งที่ต้องเลือกว่าถ้าเป็นพระเยซูพระเยซูจะเลือกแบบไหน พี่น้องครับ เราจะไม่ต้องไปถามว่าคนอื่นเขาเลือกแบบไหนคนรอบข้างเขาเลือกอย่างไร แต่เรามาดูพระคัมภีร์แล้วก็อ่านแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจ แล้วเราจะรู้ว่านั่นแหละคือ แผนการที่พระเจ้าจะเตรียมให้กับเราว่าเวลาเราเลือกเนี่ยเป็นการเลือกที่ เหมือนพระเยซูเลือกหรือเปล่าเป็นการเลือกที่พระองค์ทรง ประสงค์ให้เราเลือกไหมขอพระเจ้านำเรานะครับที่ผ่านมาไม่รู้เป็นอย่างไรแต่จากนี้ไป เราจะเลือก แผนการของพระเจ้าเอเมน ข้อที่สองนะครับคุณมีชีวิตที่มีความหวังมีศักดิ์ศรีและก็มีฤทธิ์เดชอย่างไรบ้าง ขอไปครับคุณใช้ชีวิตที่มีความหวังมีศักดิ์ศรีมีฤทธิ์เดชอย่างไรบ้างพี่น้องชีวิตที่มีความหวังเราใช้อย่างไรในแบบนี้นะครับแต่ละงานแต่ละสิ่งที่เราทำ เรามีความหวัง เรามีความมั่นใจว่าอนาคตมันจะสำเร็จมันจะบรรลุผลมันจะสมหวังหรือเปล่า นะครับเราจะไม่ดำเนินชีวิตอย่างคนสิ้นหวังเอเมนไหมเราจะมีชีวิตที่มีความหวังมีอนาคต แล้วก็มีชีวิตที่มีศักดิ์ศรี พระเจ้าจะเตรียมสิ่งที่ มากกว่าตาของมนุษย์เนี่ยเห็น พระองค์ทรงจัดเตรียมบำเหน็จให้กับเรามากกว่า สิ่งใดๆที่อยู่ในโลกนี้ พี่น้องครับ ให้เราได้รู้ให้เรามีสติปัญญาให้เราได้เข้าใจในเรื่องนี้เพื่อที่ชีวิตของเราจะดำเนินไปอย่าง มีมีคุณภาพแต่มีประสิทธิภาพมีความแข็งแกร่งทั้งมุมมองความคิดแล้วก็การตัดสินใจทุกด้านเลย เราจะทำอย่างมีความสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีแล้วก็ฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ใน ชีวิตของเราเนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ยนะครับพี่น้องครับ พระเจ้าทรงประทาน ฤทธานุภาพของพระองค์ให้กับเรา เราจะต้องใช้ฤทธานุภาพของพระองค์ในการเผชิญกับการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณเผชิญกับการโจมตีในด้านความคิดในด้าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ซาตานเนี่ยนะที่เป็นศัตรูโจมตีเราเราจะต้องใช้ฤทธิเดชของพระองค์นะครับเราจะใช้กำลังอันจำกัดของเราเองไม่ได้เลย ฉะนั้นเราใช้ฤทธิเดชของพระองค์ในการต่อสู้ในการโจมตีต่อสู้กับคำพูดคำโกหกของมารอย่างไรต่อสู้กับ การล่อลวงของมารอย่างไร โดยฤทธิ์เดชของพระองค์นะครับ ภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วที่รบกวนเรา เราใช้ฤทธิ์เดชของพระองค์ต่อสู้แล้วก็เอาชนะอย่างไร นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราไม่ได้ดำเนินชีวิตเหมือนคนที่ไม่มีพระเจ้าแล้วก็ไม่มีฤทธิ์เดช เอเมนไหมครับ พระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา ข้อที่สามนะครับ ชวนพี่น้องคิด เราจะแบ่งปันกับคนรอบข้างให้มาอยู่ในพระคริสต์ได้อย่างไร พี่น้องครับ ในพระเยซูคริสต์เราได้ชีวิตที่ ครบทุกสิ่ง ครบทุกประการ เป็นชีวิตที่ ครบบริบูรณ์แล้วก็ มีความสุข เราต้องการเห็นคนรอบข้างจำนวนมากมายที่ยังไม่ได้มาอยู่ในพระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับ ได้มาอยู่ในพระเยซูเพื่อที่ชีวิตของพวกเขาจะได้ครบทุกสิ่ง แล้วก็มีชีวิตที่มีความหวัง มีชีวิตที่ มี กำลังแล้วก็มี สติปัญญา มีความรู้มีความเข้าใจในการใช้ชีวิต เอเมนนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราเองจะต้องมีชีวิตที่ อยู่ในแผนการของพระเจ้าก่อน เราเลือกในสิ่งที่พระองค์ทรงทำก่อน ในเราเลือกในสิ่งที่พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างให้กับเราก่อน ดำเนินชีวิตอย่างมีความหวังแล้วก็มี ฤทธานุภาพของพระเจ้า แล้วคนรอบข้างก็จะเห็นว่าโอ้การที่ผู้คนมาติดตามพระเยซูคริสต์ชีวิตของเขาเป็นแบบนี้นี่เองมีความสุขมีความชื่นชมยินดีนะครับเขาก็จะเปิดใจ เราก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า แล้วก็แบ่งปันความจริงให้กับพวกเขา และพวกเขาก็จะได้มาเลือกในแผนการของพระองค์ อยู่ร่วมกันในคริสตจักรของพระองค์ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังด้วยการทำตาม พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระเจ้าคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงประทานให้กับพวกเรา ขอให้ ชีวิตของพวกเราทุกคนที่จะ อยู่ในพระองค์เลือก ในสิ่งที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ให้กับเราอยู่ในแผนการอยู่ในพระประสงค์ขอให้เราได้มีสติปัญญาขอให้เราได้มี ชีวิตที่มีความหวังแล้วก็ใช้ฤทธานุภาพของพระองค์เพื่อต่อสู้เพื่อเอาชนะพระองค์เจ้าค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำสิ่งสิ่งใดได้ เราไม่สามารถที่จะทำตาม ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเวลนี้ได้ด้วยกำลังอันจำกัดของเราเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป